77,990 บาทนะครับ
เออ 77,000นะ เหมือนแก้วน้ำตอนเด็กๆเคยเห็นไหมไอ้แก้วที่มันพับได้อะเหมือนกันเลยนะแก้วน้ำพับได้
อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีชาวร็อกคนรักกล้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หวีอันอันอยากบ่นกับจ่าติ๊บอยากแก้ตัวนะครับผม <laughs> สวัสดีน้องหวีอันอันด้วยนะครั
ยาฮูแค่เห็นก็น่าบ่นแล้วนะ
บ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ อันเนื่องมาจากหวีอันอันเนี่ยเขาอยากจะบ่นอะไรเราบางอย่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหวีอันอันบ่นอะไรอ่ะหวีอันอันครับ บ่นอะไรฮะ
ก็มันเยอะดูดิแค่เห็นก็คนอื่นก็น่าจะรู้แล้วหนูไม่ต้องบ่นก็ได้อะดูดิอะไรนักหนาถ่ายจะไปถ่ายใครบ้างถามจริงๆ
โอเคหวีอันอันเขาบอกว่าเลนส์ผมอ่ะมันมีเยอะไปแล้วมันมีเต็มไปหมดผมก็เลยเอาให้น้องหวีอันอันมาทายดีกว่า ว่าเลนส์แต่ละตัวเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับเริ่มจาก
อยากโดนบ่นเพิ่ม
ทั้งหมดที่มีนะฮะไอ้บางตัวก็อยู่กับกล้องเนาะเพราะว่าเราไม่มีไอตัวปิดตูดกลัวฝุ่นมาเข้านะครับเริ่มจากอันนี้เป็น 851.8 Sony FE นะครับอันนี้เป็น 2470 G Master นะฮะอันนี้เป็น 1635 G Master ครับ อันนี้เป็น 1855 1.8 Zeiss นะครับผม Zeiss อันนี้ 28 f2 นะครับ ส่วนอันนี้เป็น 105 1.4 Sigma ส่วนอันนี้เป็น 18 105อ่ะโอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องเวียนอันนะครับเดาราคาทั้งหมดว่าเท่าไหร่แต่น้องเวียนอันเขามีการบ่นนะฮะว่ามันมีเยอะใช่ไหมถ้าหนูทายถูกพี่ขายเลย
เฮ้ย
ทายราคาถูกเป๊ะๆเราขายเลย
โอ้โหไป
นี่ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ พนักงานชำนาญการยา อันนี้มีฝ่ายบัญชีคอยตรวจสอบราคาแล้วก็
โอ
เตรียมตัวขายเรียบร้อยนะฮะ
้
อ่ะโอเค
เอาใกล้เคียงก็ไม่ได้เหรอ
ใครเขียนไม่ได้ถูกเป๊ะๆก็ขาย
โอ้โห
เนี่ยพี่ยินดีขายถ้าถูกตอบถูกเป๊ะๆพี่ขายเลยง่ายๆเฉลยดิ
แล้วจะเฉลยราคาไหม
เฉลยดีป่าวะฮัท
อยากโดนบ่นเพิ่มใช่ไหม
อ่ะงั้นเริ่มจากขั้นตอนแรกเลย
อืม
ให้หนูเรียงที่คิดว่านะ จากถูกไปแพง
จากถูกไปแพง
จากถูกไปแพงเรียงเลยโอเคเรียงได้เลยครับเชิญเรียง
<laughs> ตอนนี้มีแต่ความคิดว่าเล็กไปใหญ่อะ
อ่ะเรียกใหญ่ หมายถึงว่าตัวไหน ถูกสุดอยู่ทางฝั่งขวาใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็แพงสุดโอเค ก็คือซ้ายหนูนั่นแหละ
เล็กไปใหญ่เฮ้ยเมื่อกี้ตัวนี้เห็นบอกว่ามันอะไรสักอย่างแต่อะไรปิดอยู่นี่ไว้นี่นี่ไว้นี่
ไอ้ เขาเรียงเล็กไปใหญ่จริงด้วยว่ะ
<laughs> ไม่นี่ใหญ่กว่าอันนี้ไว้
บางตัวก็ติดอยู่กับกล้องนะก็เอาไปด้วยเอาน้องไปด้วย
ฮะ อ่ะ แล้วก็
แล้วก็ไอตัว
ตัวนี้
นั้นด้วยความที่ว่าผมมาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับก็เลยมีเลนส์เยอะ
แล้วถ้าเรียงถูกได้อะไร
เรียงถูกได้อะไรดีวะ
เอ๊ะ
ไม่ได้คิดไว้ด้วยอ่ะ คิดออกเลยเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน
โอ้
คือเอาตัวใหญ่ไว้ท้ายสุดเลยว่างั้น
ใช่ มันใหญ่สุดอะ
โอเคน้องหวีนอันนะครับเรียงให้ เจ้า28 f2 นะครับ ถูกสุด แล้วก็ 551.8 นะครับ 2470 G Master ครับ 851.8 นะครับไอ้18 105 ผมจำได้แหละแต่ผมอยากให้กล้องเห็นเฉยๆอันนี้ก็16 35 แล้วก็105 1.4 นะครับผม โอเค ผลของการเรียงนะครับผลของการเรียง ไม่ถูกนะครับ
ผิดตั้งแต่อันไหน
ไอ้เหี้ยผิดหมดเลย
ไอ้เหี้ยผิดหมด
ผิดหมดเลยโอเคเดี๋ยวเรียงให้
โอเค
ถูกสุดน่าเป็น28 f2 ป่ะเฮ้ยถูก
ถูก
ตัวแรกถูกใช่ตัวแรกถูก ที่ถูกต้องมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อโอ้ยอย่า
มันจะเป็น28 f2
อือฮะ
นี่ แล้วก็18
อ๋อมันมีอันนี้อะ
มันเลยดู
เยวใหญ่
ใหญ่ใช่ไหม18 28 f2 18 105อ่ะและนี่ก็คือที่ถูกต้องนะครับ ที่เรียงแบบถูกต้องก็คือ28 f2 100อะไรนะ
105
18 105 85 55 105ไอ้นี้24 70แล้วก็16 35นะครับแพงที่สุดนะเรียงจากขวาไปซ้ายโอเคคราวนี้เรามาถึงช่วงสำคัญให้น้องเวียนอันทายราคาเพราะว่าใจกล้าทอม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 อ่ะโอเคเริ่มจาก28 F2 กันเลยตัวนี้
ตัวนี้ถูกสุด
ใช่เวียนอันคิดว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
7,000
7,000 7,000 นั้น
ทำไมขำอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เราอันนี้เราอ้างอิงจากเว็บ Sony นะครับเว็บ Sony Thailand ถูกไปนะครับตัวนี้ราคา <laughs> หนึ่งจะบอกดีว่า
บอกกัน
เอาบอกเฉลยเลยก็ได้ ตัวนี้ราคา 19,990 บาทครับ
ถูกสุดยัง10,000
15,000ทอน10 บาทว่างั้นเถอะ โซนี่มันจะอย่างนี้แหละมันจะชอบเนี่ยทอน10 บาท
งั้นทำ10 บาททุกอย่างลบ10
ใช่ ราคามันจะทอน10 บาท ต่อไป1805ครับอันนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย
หนึ่ง สอง1990อ่ะ1,000 19,990
10,000 อันนี้เฉพาะตัวเลนส์นะกล้องไม่เกี่ยว 19,990 บาท เป็นราคาที่ เฮ้ย ถูกว่ะ ถูกเฮ้ยตัวนี้ขาย
ไม่ได้ดู
เฮ้ยตัวนี้ขายคุณผู้ชมตัวนี้ผมขายนะครับ อันนี้ขายจริง1805สามารถทัก inbox มาได้นะครับหวีอันอันขายเลนส์ได้แล้วฮะตัวหนึ่งเราจะขอขายในราคา 11,000 บาทอ่ะฮะมันเป็นเลนส์มือสองไงใช้แล้ว
อ่ะ
อ่ะตัวนี้นะครับทัก inbox เพจสตีฟล็อก8มา เดี๋ยวเราจะทำการขายเฮ้ยนายอันขายได้ตัวแล้วอ่ะ
สุดยอด
เอ๊ะขาย โอเคต่อไป
ต่อไปก็ขายหมดเลย
85 85
20,000 22,090
22,090ตัวนี้นะ
อ่ะ
851.8นะครับโอ้โหเกือบถูก 851.8 นะครับ ตัวนี้ราคา 21,990 บาทครับโอ้โหเฉียดนิดเดียวเองอะ ทายแพงไป
100
1,000ใช่ไหม
100ไหมครับ
1,000ได้ทายแพงไป1,000โอ้โหอดเลยโอ้โหว่าจะอยากขายพอดีตัวนี้โอ้โหอดขายแล้วตอนแรกก็ว่าอยากจะขายไม่อยากจะขายว่ะ
เหรอเหรอเหรอ
ตัวนี้ครับ551.8ครับผม551.8ตัวนี้มันเป็นเลนส์ Zeiss นะครับผม นะฮะผลิตโดยบริษัทของ Zeiss นะฮะตัวนี้ราคา
24,000ทอน10 บาท
24,000ทอน10 บาท55 Zeiss
อ่ะ
24,000ทอน10 บาทนั้น ผิดนะครับผม55 Zeiss ราคาอยู่ที่ 32,990 บาทครับตัวนี้
ต่อไปก็สี่แล้วอะสิ อุตส่าห์เพิ่มทีละนิด
ไม่เคยบอกนะไม่เคยบอก
เดี๋ยวเจอ
ไอ้ยาวะนี่คอนเทนต์ฆ่าตัวตายฉัน อ่ะไอ้เฉพาะตัวเลน
อันนี้เหรอ
ใช่
45,000ทอน10 บาท
อ่ะหนูลองยกดูก่อน
ไม่อยากยกเลยกลัว
ลองยกดู ไหวไหม
ยก
สองมือ
สองมือเลย โอ้โห แล้วลองสมมุติว่าถ่าย
ถ้าสมมติว่าเป็นตากล้อง
ไปตากล้องถ่าย
โอ้โห ซื้อมาทำไม เอาไว้ถ่ายคนจริงเหรอ
อันนี้ถ่ายคนสวยมากเลยนะ
แต่หนักมากเลย
หนักมากใช่มันหนักมากแต่ถ่ายคนสวยมากอ่ะ Sigma 105 1.4 ครับเลนส์ที่มีรูรับแสงค่อนข้างกว้างมากๆตอนนี้ถ่ายคนสวยมากอ่ะฮะ
45,000ทอน10 บาท
45,000ทอน10 บาทตัวนี้นะครับราคาเราอ้างอิงจากเว็บ Zoom Camera เนาะZoom Camera ซึ่งแต่ละเว็บก็จะมีความถูกความแพงไม่เท่ากันตัวนี้อยู่ที่ 57,900 บาทครับผม
แล้วพรุ่งนี้ไม่ไปเป็นแสนเลยเหรอ
ราคาปัจจุบันเนี่ยถูกนะแต่ก่อนมันเคยแพงกว่านี้อันนี้คือเราเอาราคาปัจจุบันนะไม่ใช่ราคาซื้อนะราคาซื้อมันแพงกว่านี้แต่ว่าเรา
นี่อะไร
ต่อไปอันที่เลนโปรดผมเลยครับ 24-70 G Master ฮะราคาอยู่ที่ 72,000 ทอน10 บาท
เอ้ยแมว80,000ดีกว่า
80,000 เท่าไหร่
80,000ทอน10 บาท
80,000 ทอน10 บาท ก็คือ 79,990 24-70 นั้นราคาปัจจุบันนะฮะณเดือนมกราปลายเดือนมกราคม
79,900
2021 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 72,990 บาทครับผม
เฉียดเฉียด อย่าลังเลทีหลังอะ
เฮ้ยแต่เฉียดนะแต่ตัวนี้ถ้าบอกว่าถ้าตัวนี้ขายนี่ร้องไห้เหมือนกันนะ เพราะตัวนี้เพราะ
ไม่อยากให้ขายไม่อยากให้ขาย
ตัวนี้รักมากเห็นปะเวลาพี่พกไปไหนพี่เอาตัวนี้ไปอ่ะตัวสุดท้ายแล้วอันนี้พี่ใหญ่สุดเลย
พี่ใหญ่สุดเลย
พี่ใหญ่สุด 16-35 f 2.8 G Master ครับตัวนี้
75,000ทอน10 บาท
75,000 ทอน10 บาทตัวนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 77,990 บาทนะครับ
77,000นะ เหมือนแก้วน้ำตอนเด็กๆเคยเห็นไหมไอ้แก้วที่มันพับได้ เหมือนกันเลยนะแก้วน้ำพับได้อะ
70,000จริงๆอ่ะทุกตัวเนี่ยมีรูปหมดนะครับผมมีรูป เขาเรียกว่ารูปที่ถ่ายผ่านมากับเลนส์แต่ว่ามันหานานเนาะบางตัวจำไม่ได้ว่าใช้เลนส์ไหนถ่ายนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเลนส์กล้องของผมเองนะฮะสตีฟล็อก8ในตำนานนะครับ
ขาย
ขายตัวนี้ขาย 11,000นะครับ18 105จริงๆไหมจริงๆอ่ะหนูถ่ายโคตรถูกเลยไหมเพราะว่าตัวนี้พี่ไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ
ไม่ได้ใช้เลย
ดีใจ
เพราะว่าเลนส์ทุกตัวในเนี้ยมันเป็นเลนส์ full frame หมดเลยกล้อง
อืม
full frame มีตัวเนี้ยเป็นเลนส์ APS-C เพราะฉะนั้นพี่ไม่ได้ใช้
อืม
ก็ใครสนใจนะครับ 11,000 นะ ขายจริงๆนะครับใครจะบอกว่าเรามาสร้างคอนเทนต์
แล้วเงินที่ขายไปของหนู
ก็เอ้ยแบ่งกันคนครึ่ง แบ่งกันคนครึ่ง ว่าแต่บางตัวเนี่ยซื้อมานานแต่ก่อนแพงกว่านี้อย่างเช่น 24-70 เนี่ย แพงกว่านี้นะ
เมื่อก่อน
ใช่แพงกว่านี้มากเลยนะ
เราซื้อเท่าไหร่
ไม่บอก
อืม
ว่านี่ไงราคาปัจจุบัน โอเคนะครับก็ ไปแล้ว นี่ถือ เป็นพรีเซนเตอร์นะขายกล้องเอ้ยขายไม่ใช่ขายกล้องขายเลน
มันอยู่กับกล้องหนูไงมันเลยดวงเข้าหนู
ขายเลนขายเลนเฮ้ยมันถ่ายถูกยากมากเลยนะมันขายเข้ายากมากเลยนะโอเคนะฮะยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณทุกท่านที่ให้รับการรับชมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าถ้าอยากให้เอาอะไรมารีวิวเอากีตาร์
อ้าวกีตาร์มาขาย
เอากีตาร์มาทายเลยนะเพราะว่าเราเคยทำคลิปกีตาร์ไปแล้วใช่ไหมยังไงก็นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าอย่าลืมเม้นต์นะฮะว่าอยากได้คอนเทนต์อะไรอีกเดี๋ยวจะไปเจอกันในคลิปหน้าพันหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไปขายกล้อง ขายกล้อง
100ค่ะ
อ่ะเอางี้ ขายเลนส์พร้อมกล้องมั้ยล่ะ
ฮะ
ขายเลนส์พร้อมกล้องมั้ยล่ะ
ไปเลยพร้อมกล้อง เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ
11,000
11,000 อ่ะ11,000คือเก่า
ไม่ขายกล้องนะ นะอ่ะลองทำท่าถ่ายทำท่าถ่าย
ไม่ต้องไม่มีที่ส่องไหนอย่างนี้
<laughs> แชะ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 
เดี๋ยวอย่างนี้ ไหนเปิด
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ